สวัสดีนะคะเพื่อนๆพี่สิริ วันนี้จะพาเพื่อนมาเพาะเมล็ดพันธุ์ มะเขือ เนี่ยนะคะพี่สิริเพิ่งไปเก็บมา อันนี้เก็บมาได้หลายวันแล้วนะเพื่อนๆ อันนี้คือพริก อันนี้เพิ่งเก็บมา แต่อันนี้เพิ่งเก็บมาพี่สิริยังไม่เพาะเนาะเก็บไว้ก่อนยังเพาะลูกนี้ อันนี้พริก เป็นพริก ขี้หนูเนาะ ที่ซื้อมาจาก ท้องตลาด เนี่ยเม็ดเล็กๆอย่างเงี้ย เห็นไหมกล้อง พี่สิริก็จะเอาเมล็ดพันธุ์มาเพาะ นะ พาเพื่อนมาเพาะเมล็ดพันธุ์ ก่อนอื่นเรามาร่อนดินกัน อันนี้ไม่ได้เป็นดิน ที่พี่สิริหมักเองนะ อันนี้เป็นดินที่ซื้อมา ดินก้ามปูเพื่อนๆ ดินที่ซื้อมา โอ้โห มีพลาสติกมาด้วย เนี่ยคือคุณภาพที่เราไปซื้อดินมา เราก็จะมาร่อนดินใบก้ามปูให้มีเนื้อ ละเอียดนิดนึงเพื่อพี่สิริจะใช้เป็น แทนพีชมอสนะเพื่อนๆนะเนี่ย ทำง่ายๆแบบนี้แหละ มาร่อนซะก่อน เพื่อให้เมล็ดพันธุ์งอกขึ้นมาง่าย นะ ถ้าดินมันเป็นก้อนแบบนี้เมล็ดพันธุ์ก็จะ งอกยาก โตยาก นะเราก็มาร่อน ให้เนื้อละเอียดนิดนึงเนี่ย ใช้แทนพีชมอสนะเพื่อนๆ พีชมอสไม่ต้องไปซื้อ นะมันแพง ต้องไปซื้อนะคะ เห็นไหมคะ แค่นี้เราก็ได้ ดินพีชมอส ดินหมักใบไม้ที่มาทำการเพาะต้นกล้า อย่าง ง่ายดายเห็นไหมคะ ไม่ต้องไปซื้อพีชมอส ให้ แพงเปล่าๆ ไม่ได้แพงธรรมดานะแพงมากด้วยนะเพื่อนๆนะ พีชมอสเนี่ย แพงมากก็ไก่แบบว่าสัก10ตัว พี่สิริก็ไม่รู้ว่าทำไมแพงมากมาย เดี๋ยวพี่สิริขอเวลาร่อนก่อนนะเพื่อนๆเนาะ ตอนนี้พี่สิริก็ร่อนดินเสร็จแล้ว พี่สิริก็จะเอาน้ำฉีดพรมนะเพื่อนๆนะ นี่ เราก็จะฉีดพรมให้ชื้น ให้ชื้นเลยนะ ให้แฉะเลย เพราะว่าเมล็ดพันธุ์จะได้เพาะออกงอกออกมาง่ายๆ นี่ สิ่งเหล่านี้เราไม่ต้องไปหาซื้อเลยนะ วัสดุปลูก เนี่ย พี่สิริก็ได้ อันนี้เป็นกล่องเค้ก ไปซื้อมาทาน อันนี้เป็นถาดกระจาด ผักชี เอ้ย ไม่ใช่ ขนมจีน นี่ พี่สิริก็มาเพาะมะเขือเทศ งอกดี นะ ต้องไปซื้อวัสดุที่ เราก็ทำดัดแปลงเอาได้ เพื่อให้เกิดประโยชน์ ไม่ต้อง มี ค่าใช้จ่าย อันนี้พี่สิก็จะเอา มะเขือเม็ดมะเขือ ออกแบบนี้เลยนะเพื่อนนะ นี่คือว่าพี่สิเก็บมา หลายวันแล้วนะ เก็บมาจนขั้วเขาแห้งแล้วนะ อันนี้ขั้วมันยังสดๆอยู่พี่สิก็ยังไม่ใช้นะ เก็บไว้ก่อน อันนี้เก็บไว้แบบว่า หลายวันแล้วจนขั้วแห้งแล้ว นี่พี่สิก็จะมาโรย โรยลงไปเลย เพื่อนโรยหลายรอบแล้ว เพราะว่าเมล็ดพันธุ์อินทรีย์งอกง่าย ที่ไม่ได้ปลูกสักทีเพราะว่า น้องหอยกินหมดเพื่อนๆ น้องหอยเดินมากินหมด เพราะว่าพี่สิไปโรยไว้กับพื้นเนาะ โรยไว้นี่เอาไว้ในถาดแบบนี้ เราก็ พอ กลางคืนเราก็หาอะไรมาครอบ หรือไม่เราก็ ยกขึ้นไปไว้ที่สูงๆที่เขาอาจจะเดินขึ้นไปไม่ถึง นะคะ อันนี้เราจะ เพราะแบบว่าอันนี้เยอะมากเลยนะเพื่อนๆ เราจะดูว่าเราจะได้กี่ต้น โรยโรยโรยลงไปเยอะขนาดนี้ นะ เนี่ยได้มา5ต้นก็ถือว่าดีแล้วนะคะ เพราะอะไรคะเพื่อนๆ มันก็จะต้องมีมดนะ มีมด มีเมล็ดที่ไม่สมบูรณ์ แล้วก็มีมดที่มากัดกินนะคะ เนี่ยมีมดที่มากัดกิน แล้วก็ทำให้เมล็ดพันธุ์ไม่งอกนะคะ ซึ่ง มดเนี่ย เดินทั่วสวนนะคะ นี่เป็นเมล็ดพริก นะ นี่เป็นเมล็ดพริกที่ อันนี้คือซื้อมาจากท้องตลาด อะไรที่เรา กินและเราชอบมีเมล็ดพันธุ์ เราเก็บเมล็ดพันธุ์มาเลยเพื่อนๆ เนี่ย เมล็ดพันธุ์ อันนี้ร่วง มีเมล็ดมะเขือร่วงไปด้วย ก็ไม่เป็นไร นี่มีอยู่4เม็ด นี่มี2เม็ด อันนี้น่าจะเป็นพริกขี้หนูสวนเพื่อน เมล็ด เล็กมาก เป็นเมล็ดที่เล็กมาก แล้วก็ พี่สิริเองก็ไปซื้อมา ที่ซื้อมาเพราะว่าเอามาตำน้ำพริก นะ ยังฉุนเลย ปลูกไป ปลูกทุกอย่างที่เราชอบกินนะคะเพื่อนๆ เสร็จแล้วเราก็จะเอาดินโรย กลบหน้าเนาะเพื่อนแล้วก็ค่อยฉีดน้ำอีกรอบนึง ก็โรยบางๆนะคะ เพื่อให้เมล็ดพันธุ์เขา งอกออกมาง่ายนิดนึง สำหรับคลิปนี้นะคะเพื่อนวิธีการทำพีชมอสปลูกของพี่ศิรินะคะ นี่ใครจะ ลอกเลียน เอาไปใช้ให้เป็นประโยชน์ นะ กับ เพื่อนๆเกษตรนะคะ นี่นะคะ ก็ ใช้วิธีการเดียวกับพี่ศิริก็ได้นะ เพราะว่ามันจะช่วยลดต้นทุน การผลิต พืชสวนของท่านนะคะ โดยที่ ไม่ต้องไปสิ้นเปลืองในการซื้อพีชมอสนะคะ เห็นไหมคะ ทำแบบนี้ก็ได้ง่ายๆนะคะ วัสดุปลูกก็ง่ายนิดเดียวนะคะ ไม่ต้องไป ซื้อกระบะเพาะอะไรทั้งสิ้นนะ เนี่ย ง่ายๆนะคะ หรือถ้า อันนี้สำหรับเพื่อนๆที่ทำแบบ เกษตรที่ ทำน้อยๆนะ ไม่ได้ทำเยอะ ถ้าทำเป็นพื้นที่ เยอะๆนะคะ เป็นเศรษฐกิจนะ เราก็ อาจจะต้อง ใช้กระบะเพาะนะ หลุมละเม็ดละเม็ดนะคะ นี่ก็เราปลูกกินเองเนาะหรืออาจจะเป็น พืช ที่เราทำธุรกิจเล็กๆน้อยๆนะคะ เราก็ ใช้เท่านี้ก็ได้นะคะ เนี่ยไม่ต้องไปสิ้นเปลืองในกระบะเพาะนะคะพีชมอสเราก็ทำขึ้นมาเองได้นะคะ หรือถ้าเพื่อนๆมี ดินหมักใบไม้นะคะ ดินหมักใบไม้เนี่ยดีมากนะคะทำให้ต้นกล้าแข็งแรงมากๆนะคะ ทำเป็นพีชมอสปลูกนะ แล้วก็ใช้เป็นดิน เพาะต้นกล้าได้อย่างดีนะคะ ดินหมักใบไม้นะคะ นี่ค่ะ สำหรับคลิปนี้เอาไว้เท่านี้นะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะเพื่อนท่านเพื่อนที่เข้ามารับชมแล้วชอบคลิปนี้ ถ้าคลิปนี้มีสาระและประโยชน์ก็ช่วยกดแชร์กดไลค์กด Subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งติดตาม เพื่อจะได้ไม่พลาดชมคลิปและสาระดีๆ จากสวนพี่ศิรินะคะนี่ เห็นไหมคะ อันนี้คือเม็ดมะเขือเทศ มะเขือเทศลูกใหญ่ พี่ศิริซื้อมาทาน แล้วเราก็มันเน่านะ มันเน่ามันมีช้ำเราก็ไม่กิน เราก็เอาเมล็ดพันธุ์มาโรยเห็นไหมคะ งอกดีเห็นไหมจ๊ะเนี่ย งอกอันนี้ ดูแล้วจะไม่แข็งแรงมันยิงงอๆแบบนี้เราก็อาจจะไม่เอาเนาะ เนี่ย แล้วก็เอาต้นที่มันแข็งแรงนะคะอาจจะถอนทิ้งไป นะคะค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะเพื่อนสวัสดีจ้า